ให้นายไปให้นายไป
ขอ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 
พวกเราไม่มีมานานแล้ว
เดี๋ยวเขาตี โทษ
เฮ้ย
อ้าว
โทษแรงไปแรงไปโทษ
อ้าวอ้าว
เหี้ยปา
เฮียตีไม่
ไอ้
แม่
โคตร
เห็นเลย
งไอ้สัตว์
เหี้ยเลย
เหี้ย
โดดไปด้วยเนี่ยกิวแม่งให้หมดเลยสัตว์
เก็บ
เออ
นะเก็บนาฬิกา
ได้ที่ไหนบ้าง
เออไม่อยู่ในกา
เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อหมีก็ที่กูรู้ว่าแอดออกเดทแม่งเพจไอ้สัตว์
โอ้ยเหี้ยการเรียนตายหาเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยสวยนาย โอ้โห แม่งไปอีกแล้ว
เฮ้ยกูเป็น support เว้ยกล้าเข้าบ้ากูเป็น support นะ
มังกรพี่เทนมังกร
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโซนกันไว้โซน
เอ้ย ยอม
เฮ้ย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 
กันไว้โซนกันไว้เดี๋ยวพี่จัดการมังกรเอง
ไม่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 
อ่ะกูหนึ่งสกิปหนึ่ง
มังกรมังกรนี่ครับมังกรกับมังกรกำลังเอามังกร
มังกรเอามังกร
เออ
กรกับมังกรกำลังเอามังกร
กลัวปูแล้ว
เหี้ยวะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยเยอะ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 
เร็ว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 
สมัย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไหววะ
ฮัลโหล
แอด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 
ตังผมตังผม
โอ้ยไอ้หูย
นี่
เฮ้ยตังโควต้า
เท่จังคุณ
ต้องดูอติผมเป็นไงดูดเข้าไปตรงไอ้ตังต่อ
คุณสกิลผมโดนทุกตัวแต่ไม่ได้คิวเลย
คุณต้องเห็นผมก็อติผมก็ไม่ได้คิวเหมือนกันตังที่คิวหมดเลยนี่ตังกีฬาสัตว์
เฮ้ยโหวตเลยอ่ะโอ้โหเยอะไปให้คิวโกเข้าไป
กูผิดใช่ไหมเนี่ย
ดีแล้ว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 
เท่กดยอมเลย
ไอ้ตังกูต้องถ่ายรูปแล้วมึงทิปคิว เฮียตังแบกสัตว์เฮียติดีนะตอนแรกนึกว่าติเฮีย